โอ้โห ของดีมาแล้วนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนนัวกรวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับการตามหาจี้เครื่องรางใหม่นะครับแหมจี้เครื่องราง tier หนึ่งอีกแล้ว แม่ tier หนึ่งมาบ่อยนะครับผมแล้วก็ Limited Edition Summer รองเท้า Super Dimension โอ้โหย้อมสีนะครับแล้วก็จี้เครื่องรางระดับท็อปนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับผมมา อ่ะเมื่อกี้จะออกทำไมนะครับมาก็ไปดูกันนะครับว่าจี้เครื่องรางใหม่นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ อันแรกนะครับ รองเท้าจาก รองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับหรือว่าเป็นแบบ limited นะครับ skill ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark มีโอกาส 40% สร้าง landmark เพิ่มนะครับแล้วก็ มีโอกาส 15% ย้าย มีโอกาส 38 15 มาจากข้างล่างเฉยเลยโอกาส 38% นะครับย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีและทอยเต๋า1ครั้งนะครับ เมื่อไม่แสดงผลเติบโต 15% โอ้โหแจ๋ว นะครับผมคือโคตรดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดคำไหนแม่งโคตรดีนะครับผมเหมือนรองเท้านินจาแล้วนี่เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า dark รองเท้านินจา นะครับถือว่าโหดถือว่าดีอ่ะถือว่ามาดีเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับรองเท้าหมีนินจานะครับเมื่อก่อสร้างมีโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกยังพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง180% นะครับ เมื่อล็อกค่าผ่านทางคูณมีโอกาส 70% ละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางโอ้อันนี้ก็เป็น ต้องไปตกยังพื้นที่ค่าผ่านทางคูณนะครับผมอ่ะ แล้วก็เป็น Summer Limited รองเท้า Super Dimension นะครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 45% ย้ายไปยังพื้นที่ของ พื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับผม แล้วก็เมื่อตกยังแลนด์มาร์คมีโอกาส 55% สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายโอเค เท่ากับตัวธรรมดาด้วยนะไม่ได้เท่ากับตัว dark นะครับ ปิดรองเท้า นินจารับ1นะครับปิดรองเท้าหมีนินจารับ100เพชรโอเค ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาตัวรองเท้านินจานะครับหรือว่ารองเท้าหมีนินจานะครับ ก็ใช้เป็นนินจาเต้นนะครับทั้งหมด4ชิ้นนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าใครแบบว่าปิดเล่นๆได้มาก็มารับแสงก็ได้นะครับถ้าใครที่ไม่อยากเอาจี้เครื่องรางนะครับอ่ะ นินจาเต้นนะครับหาได้โดยการใช้รองเท้าฝึกหัด2ชิ้นนะครับแล้วก็สัญลักษณ์นินจา3ชิ้นนะครับผมใช้ทั้งหมด8กับ12นะครับผมก็ ผมจะเอา รองเท้านินจาก๊อปปี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะใช่ไหม อันแรกใช่ไหมรองเท้านินจาก๊อปปี้ว่าชื่อมันเหมือนกันอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น limited นะครับผมรองเท้าของนินจาก๊อปปี้นะครับแล้วก็ limited รองเท้าหมีนินจานะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะฮะ Summer limited รองเท้า Super Dimension แล้วก็มีตัวนี้นะครับ limited ฟองสบู่หลุมดำนะครับ มันไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคช่างมันนะครับอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า เราปิดตัว Limited Edition นะก็คือถ้าเกิดว่าเราปิดตัว จี้เครื่องรางใหม่นะครับผมแล้วยอมเติมสักหน่อยนะฮะเปลี่ยนเป็น Limited Edition แล้วก็จะได้แสงล็อกค่าผ่านทางคูณ ล็อกค่าผ่านทางคูณมานะครับแล้วก็นี่ฮะ การกลับมาของ 3G ท็อปสุดฮิตนะครับผมโดนก๊อปปี้ราชาเนรเทศนะฮะ ชูเตอร์ฟองสบู่หลุมดำนะครับแล้วก็รองเท้า Super Dimension นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงอีเวนต์นี้ผมเอาแน่นอนนะฮะ แต่ว่า ผมต้องไปอ่านดีๆนะบางทีเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราแลกสลับมานี่ส้นตีนเลยนะ ก็เอาเป็นตัวนี้นะครับเราจะเลือกเป็นรองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับก็เดี๋ยวไปสุ่มกันก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เพชรสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหอันนี้ก็เปลี่ยนภาษามาแล้วเรียบร้อยนะครับของอินโดนะฮะ ไม่ได้จี้เครื่องรางแถมเลยนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นอันเก่านะครับผมแล้วก็เป็นของฟรี1อันนะฮะ เป็นจี้เครื่องรางตัวนี้นะครับ โอ้มีโอกาสได้อะไรอ่ะโอ้ทุเรศจัง รับนี่เลยรับเพชรดีกว่านะครับผม ผมไม่รู้จะเอาจี้อะไรนะครับมาเริ่มสุ่มนะครับ134นะครับเริ่มที่134นะฮะ A บวกต้องออกยากสุดอยู่แล้วนะครับ เอ๊ะแต่ทำไมมันไม่มีใครได้จี้เครื่องรางอีเวนต์เลยวะหรือว่าไม่มีใครมาสุ่มภาษาอินโดอย่างนั้นหรือ ฮึบ อ๋อมีอยู่มีดูแหม นึกว่าไม่มีใครมาสุ่มโอเค ได้สัญลักษณ์นินจานะครับผมที่เราต้องการคือรองเท้าฝึกหัดนะฮะ รองเท้าฝึกหัดออกยากสุดอยู่แล้วนะครับผม A บวกนะฮะ ฮึบ โอ้ไม่ออกเว้ย โอ้ เฮ้ยทำไม600เพชรมันว่างจังอะ สงสัยต้องไปเรียก เป่าบีว่ะ ดูทรงแล้วยายมีเมียนไม่รอดนะฮะรอบนี้เพราะว่าของฟรีแบบของฟรีเพียบเลยนะของฟรีเกือบ50กล่องอะ ไม่ได้เลยนะครับผมที่สุ่มนั้นก็คือแบบ นั่นของฟรีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนะ ป๋าบีครับนี่ลองป๋าบีตัวนี้นะฮะ ฉายาเขาคือป๋าบีหมื่นเพชรนะฮะตัวนี้ หมื่นเพชรพอดีไม่ขาดไม่เกินนะครับผมขายทิ้งขายทิ้ง ฮึบ อันนี้ขายจี้ A S บวกทิ้งนะฮะ ฮึบ มา ไม่มีแสงเลย เฮ้ย เอาโหสงสัยไม่ได้สุ่มนานไม่ได้สุ่มเว้นนานก็อย่างนี้แหละ นะครับไม่ได้สุ่มอีเวนต์มานานมากนะฮะ น่าจะเกือบครึ่งเดือนเลยป่ะ โอ้โหได้แต่นินจา ฮึบ เอารองเท้าฝึกหันมาแล้วหนึ่งนะฮะ ต้องการอีก7คู่7ข้างมันไม่ได้คู่เนาะ มันหันมามันมีข้างเดียวอะ ฮึบ ดาวกระจาย โอ้ยนึกว่าจะได้นะ ฮึบซะหน่อย โอ้โห ได้เป็นดาวกระจาย ของฟรีสักอันหนึ่งไหม ของฟรีอันหนึ่งกำลังสวยเลย เงียบกิ๊บ โอ้โหนี่ก็เงียบเหมือนกัน โอ้แต่ 1,001 อันก็โอเคนะแต่นี่ก็เงียบไปเลยนะ โอ้โห ฮึบ ฮึบ เอ้ยเงียบจัด ฮึบโอ้โห แสง3กล่องอ่ะมันไม่ออกสักกล่องเลยเหรอ ฮึบ โอ้โหเงียบกิ๊บเลยเฮ้ย นายจะเงียบเกินไปแล้วนะเฮ้ยเงียบไปเลยเว้ย เฮ้ย อ่ะรอดูพันนี้ถ้าไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เอ้าของฟรีได้ซะงั้นเอ้า โอเคโอเคยังถือว่าได้อยู่ยังถือว่าได้อยู่แหม จะตัดใจจากป๋าบีแล้วนะ แม่เงียบไปเลยเว้ย ฮึบ อุ้ย แม่ โอ้ สักหน่อย ของ แม่ มันไม่มีเลยนะถ้าไม่นับของฟรีนี่ พันนี้นี่เงียบมากนะฮะ 2,000 แล้วนะครับผม 2,000 นี่ผมได้มา ได้รองเท้ามา2ชิ้นนะครับผมอ่ะ ฮึบ โอ้โห เงียบกิ๊บ แม่พอของดีมาชอบล็อกกันแบบ ถ้าพันนี้ไม่มาผมจะกลับภาษาไทยนะฮะ บางคนคนอื่นเขาปิดกัน 3,000 4,000 กูนี่ 4,000 กูยังไปไม่ได้ครึ่งเลย ฮึบ เงียบเลย เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ขอสักอันเถอะ เนี่ยพอเราจะเปลี่ยนภาษามันก็มาให้เราอย่างเงี้ย มันต้องขู่เว้ยมันต้องขู่ โอ้โห โอ้โหชื่นใจ โอ้แสงมา3กล่องมันจะไม่ได้เลยมันก็ยังไงอยู่นะฮะตอนนี้โอเคอยู่ พันนี้นะครับผมได้2ชิ้นนะครับผมก็ ขาดอีก2ขาดอีก4ขาดอีก4ชิ้น ขาดอีก4ชิ้นเท่านั้นนะฮะ ตัวดาวกระจายผมว่าผมน่าจะได้เกินแล้วนะไม่เป็นไรผมสุ่มตอบเลยครับ อึ๊บ โอ้โหนิ่งมาก สักหน่อย โอ้ไม่ได้เว้ย อึ๊บ อ้าวเงียบ ฮึบ อย่าเพิ่งมาขัดดิกำลังสุ่มเนี่ย ฮึบ เฮ้ยหมดพันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนภาษานะเฮ้ย คือถ้าเกิดว่าผมลองสุ่มแล้ว 1,000 มันไม่ออกสักชิ้นอ่ะมันต้องลองเปลี่ยนภาษาดูนะฮะ ฮึบ เอาเงียบเลยเว้ย เงียบกิ๊บ โอ้ เอ้ย ฮึบ โอ้โหแสงมา3กล่องไม่ปิด ได้สักอันเลยวะในของฟรีก็นับอะ ถ้าไม่ของฟรีก็ไม่มีก็นะลองกลับภาษาไทยดูนะฮะ อาจจะดวงดีกว่านี้นะครับผม เท่ากับตอนนี้ก็คือได้ 4,000 4,000 ผมได้พันละชิ้นนะ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาเลยแล้วกันนะฮะ มาเปลี่ยนภาษามาเรียบร้อยนะครับมาเริ่มสุ่มกันนะครับตอนนี้ก็ ขาด รองเท้า4ชิ้นนะครับผมรองเท้า4ชิ้นไอตัวนินจาไม่ต้องนับหรอก สัญลักษณ์นินจายังไงเดี๋ยวมันก็ครบนะฮะ ฮึบ โอ้แสง ฮึบ โอ้โหเงียบ สักอันนึงเอามาเว้ยเฮ้ยภาษาไทยได้ ขอสักอันนึงมันโลภไงมันมาแล้วมันต้องมาอีกนะฮะ พันละอันก็ รับได้นะฮะแต่ ได้เยอะกว่านั้นก็ดีนะ โอ้หมุนแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหนินจา สัญลักษณ์นินจามา2นะฮะเอายังไง ฮึบสัญลักษณ์นินจาเกินแล้วครับตอนนี้ ฮึบ สักอันหนึ่งโอ้โหเงียบ ฮึบเอ้ยเงียบว่ะ สักอัน นึกว่าแม่ นึกว่ากดของฟรีจะได้เลยนะฮะ โอ้ โอ้โหนี่เงียบว่ะ เงียบจริงอะไรจริง ฮึบ ฮึบ โอ้โห นิ่งไปแล้วครับตอนนี้ เอาละ จ้ะ ต่อครับต่อ ฮึบ ผมต้องไปแลกไว้ก่อนว่ะผมลืมว่าผมต้องแบบไปแลกถือเคสไว้ก่อนใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมเอาโอเคนินจาเต้นนะฮะ โอเคแลกนินจาเต้นไว้นะครับผมเอาละขาดอีก3ชิ้นนะฮะมา3ชิ้นเท่านั้นนะครับผมส่วนไอตัวสัญลักษณ์นินจายังไงมันก็ได้นะชิ้นเดียวนะครับผมหรือไม่เราก็ ใช้ลูกอมดาวเฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวหมดอีเวนต์นี้ลูกอมดาวน่าจะใกล้มาแล้วนะผมว่านะ พอเห็น มาแล้วนะฮะ เห็นมันให้เอาการ์ดเจลวอลไปแลกใช่ไหม ใครที่ปิดเจลวอลไว้อ่ะ รอมาแลกลูกอมดาวนะผมว่า มันต้องมีตัวโหดมาในลูกอมดาวแน่เลยเดี๋ยวนี้ลูกอมดาวถ้าเกิดมันมาเนี่ยมันจะเอาคอร์สมาขายนะฮะ เฮ้ย ขอเปลี่ยนเป็น คิมูลแล้วกันนะ ไม่ไหวเว้ย ฮึบ สักอันนึงโอ้โหเงียบเลยว่ะ เฮ้ย เงียบจัดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเงียบเกินวะ มันเงียบแบบเงียบไปเลยอ่ะ เอ้ยสักอันเถอะ โอ้โหแล้วขาดอีกตั้ง3อันน่ะ และนี่คือ 6,000 เพชรแล้วนะ 6,000 ผมยังไปไม่ได้ครึ่งเลย 6,600 นะฮะ ฮึบ โอ้โห มึงจะล็อกไปไหนโอเคมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งสวย ไปแลกไว้ก่อนนะครับแลกไว้ก่อนเลย ฮึบ เอาละขาด A บวก2ชิ้นเท่านั้นนะฮะ ฮึบ นึกว่าแบบจะมาเลยอะไรอย่างนี้ ฮึบ เออ เอาเงียบเลยเฮ้ย เฮ้ยขอแบบสักอันเถอะ โอ้ทำไมมันเงียบอย่างนี้วะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ไอตัวนินจามาเยอะเกิน อีกอันเดียวเท่านั้นนะฮะอีกอันเดียวเท่านั้น ขอ เนี่ยในของฟรีก็ได้ไหม ฮึบ เรียบร้อย <laughs> เอ้ย 7,600 เพชรเท่านั้นนะครับผมเรียบร้อย ปิดอีเวนต์แล้วนี่เราต้องเป็นเอารองเท้านินจาก๊อปปี้ ฮึบ สวยนะครับผมเรียบร้อยนะฮะก็ปิดอีเวนต์มาแล้วนะครับสำหรับตัว รองเท้า นินจาก๊อปปี้นะครับ นี่เอาไว้เล่นขำๆกับ อีโวไดลิสกันได้ ฮึบติดตั้งโชว์ไปก่อนเลย ดาร์กรองเท้านินจาโยนทิ้งไปเลย <laughs> โอ้โห นะครับผมก็ รองเท้าก๊อปปี้นินจานะครับเปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ7,600นะครับผมเราคร่าวๆนะครับก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะครับถือว่าพอรับได้นะครับผม ใครหลายๆคนที่ทำก็แนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีพวกรองเท้า Dimension แล้วแบบจะเอาจี้ใหม่นะครับให้เอารองเท้านินจาก๊อปปี้ก่อนนะครับผมตัวนี้ดีนะฮะตัวนี้อย่างดีเลยนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บโอยด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า